ตื่นมาเช้าเช้าของวันใหม่ละครับ อากาศสดชื่น ทุกคนก็ยังนอนอยู่เลย นี่ก็เป็นห้องครัวเนาะที่ว่าอยู่บนแพ เขาก็มี Wi-Fi มีไฟให้ใช้ตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนกันครับ สะดวกสบาย เครื่องครัวมีครบครับ นี่ก็อากาศตอนเช้านะครับ ประมาณก็6 โมงเช้าอยู่ครับตอนนี้ อากาศสดชื่นมาก เพราะว่าเราอยู่ในแพนะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องหมาขึ้นไปบนเกาะพาไปวิ่งตอนเช้าสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะใช้เรือนี้แหละไปกัน พากันเล่นน้ำใหญ่แล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวจะพาวิ่งสักแป๊บหนึ่ง
บุยบุยคันนี้มานี่มานี่
สนุกเกินไปแล้วนะบุยบุยนะ
ไปเร็วไปเร็ว
นู่นน่ะตรงนู้นมี
วิ่ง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 
ลืมเอารองเท้ามาค่ะ เพราะว่าพื้นมันเป็นหินทั้งนั้น วิ่งแรงไม่ได้
ไปไหนแล้ว
วิ่งไปวิ่งมา เจอหอย
โอ้เนี่ยฉันเก็บได้อ่ะ หอยที่เขื่อนนะคะ
เนี่ยค่ะเราก็อยู่บนเนินเขา พาน้องเขามาวิ่งออกกำลังกายแป๊บหนึ่งค่ะ
พาเขามาวิ่งค่ะ
เช้าๆพาเขาวิ่งก็จะดีจะได้ไม่เครียดนะคะ
เรียกนะเดี๋ยววิ่งนะ บุยบุย
เอ้ยอย่าเพิ่งมานะ เรียกมันไปก่อน
บุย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  บุยบุย
พากันกระโจน ลงไปไล่คนขับเรือในน้ำ
อุ้ยเธอเนาะ
แต่น้องเขาชอบเล่นน้ำจริงๆค่ะ
จ้าเธอเรียก หนูได้เหรียญทองโอลิมปิกค่ะ
เก่งมากลูก
ไป ได้เวลาลงเรือกลับกันแล้ว สายแล้วเดี๋ยวไปเตรียมกับข้าวไม่ทันอาหารเช้าเรา
ขึ้นมา แจ๊
7 8 9 10
ขอกินข้าวเช้าก่อนนะครับ
เช่าเหรียญทองไปเลยวันนี้ โอ้ยเก่งจังเลย สุดๆไปเลยนางกระโดดน้ำเราจะตำส้มตำค่ะ
ไปพร้อมแล้วเราไปตำส้มตำกันให้แซ่บไปเลย อันนี้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะคะ เพราะว่าเราได้ปลา เป็นปลาเผากันสดๆเลยค่ะ อยู่บนแพเนี้ยค่ะ
เอ้าทำไมเอาโซดามา ตั้งไฟอ่ะ
เอามาวางเทียบ
เมื่อกี้อยู่ในครัว คนละ feel เลยคนละโลกเลย ร้อนมากแต่ตรงนี้เย็นมาก
มึงเรียกพวกมันมาเลยบอกพวกมันอยู่นี่แล้วเรียกพวกมันมาอยู่ได้ป่ะ
พรุ่งนี้เราก็จะกลับแล้ว
ยังไงครับไปต่อเลย
แต่เย็นนี้เล่น กำลังจะไปเก็บหอยกันค่ะไปขึ้นฝั่ง มันก็ ร้องเสียงเรา
balance ดิเวลามาเอ็น ถือมัน
เรือเกือบพลิกเมื่อกี้นี่ก็ร้องลั่นเลยสิ
ลงเรือจะขึ้นไปเล่นฝั่งกันอีก แล้วเราก็จะไปเก็บหอยด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้ใส่รองเท้ามาอีก
โอ้ยไปแล้วค่ะเรา จะไปเก็บหอย เรือกระดุงกระดิ่งแหละ อย่าเพิ่ง
น้ำไม่เป็นมันเยอะ
เป้ไปทางไหนทำไมกลับหัวกลับหาง
โอ๊ยกลัวแล้ว
อ๋ออะไรอ่ะ จอดแล้วเหรอ ฮะจอดยังไม่จอด อ๋อ
เห็นบอกว่า ฝนจะตกค่ะลมพายุมานะคะ แต่เราก็ไม่วายค่ะขอไปงมหอยแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ
โอ้ยกำลังงมหอยมัน โอ้ยหอย
ฝนกำลังจะมาค่ะคลื่นแรงมากค่ะ จะกลับเข้าฝั่งได้ไหมหมายถึงว่าไปที่พักนะคะ
งมหอยมันมาก แต่ลมแรงมากตอนนี้ จะกลับ ขึ้นห้องไหวไหม โอ้ยยิ่งงมยิ่งมันมีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ ไม่มาหรอกพายุอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลมแรงมากครับตอนนี้ เพราะว่าเหมือนฝนจะตกกำลังมาครับ ครึ้มไปหมดเลย คอยดูซิว่าฝนจะมากันไหม เราจะรอดจากฝนป่ะ